ไอ้ชัย เป็นคนบ้านนอกพื้นเพอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าวันหนึ่งแม่มันป่วยหนักจนแทบไม่มีเงินรักษาคนเฒ่าคนแก่บอกว่าถ้าอยากให้แม่หายมีอยู่ทางหนึ่งทำสัญญากับผีโพง ผีโพงเป็นผีที่ชาวบ้านเชื่อว่าคือวิญญาณเร่ร่อนอาศัยอยู่ในร่างของคนแลกเปลี่ยนโชคลาภกับการเซ่นสังเวยของสดและวิญญาณดวงใหม่ไอ้ชัยไม่มีทางเลือกมันเดินเข้าไปในป่าตามคำแนะนำของตาเฒ่าแก่บ้านจุดธูปแล้วกล่าวคำขอขอให้แม่ข้าหายข้าจะทำตามสัญญา คืนนั้นเองแม่มันฟื้นขึ้นมาราวปาฏิหาริย์อาการป่วยที่หมอบอกว่าไม่น่ารอดหายเป็นปลิดทิ้งแต่ไอ้ชัยเริ่มฝันแปลกๆเห็นร่างดำๆมายืนปลายเตียงทุกคืนมันจะสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกระซิบเย็นยะเยือกถึงเวลาแล้ว วันแรกๆมันไม่เข้าใจจนคืนหนึ่งมันเดินละเมอออกไปข้างนอกเห็นแสงสีเขียวสว่างวาบลอยอยู่ไกลๆตามทางป่าหลังบ้านมันจำได้ทันทีผีโพงมาเอาของมันคืน มันพยายามหนีแต่มือเย็นเฉียบคว้าไหล่ไว้ความมืดกลืนทุกอย่างรอบตัวเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งส่งให้กูวิญญาณไอ้ชายสติแตกวิ่งไม่คิดชีวิตจนสะดุดล้มตรงริมลำธารข้างหน้ามันมีเงาดำสูงโย่งตาแดงก่ำยืนรออยู่แล้ว มันอ้อนวอนขอเลื่อนเวลาแต่วิญญาณนั้นยิ้มเหี้ยมมึงต้องเลือกจะส่งคนอื่นแทนหรือจะเป็นของกูเอง ตั้งแต่นั้นหมู่บ้านเริ่มมีคนหายไปทีละคนและทุกคืนถ้าใครเผลอเดินออกมาตอนดึกๆก็มักเห็นเงาของไอ้ชัยยืนมองพร้อมแสงสีเขียววาบในดวงตา